ถึงแล้ว
โน่นเห็นไหมไอเนี้ยเขาเรียกคลองหลอด
อ๋อด้านนู้น
ปากคลองตลาดตรงนี้เรียกปากคลองตลาด
อืม
ตลาดคือปากคลอง
อ๋อ
คลองหลอด
อ๋อ
ของโบราณจริงเห็นไหมหลอดนี้
เล็กๆเล็กๆค่ะ
ของโบราณจริงๆอ่ะ ตลาดปากคลองนะคือตลาดปากคลองโน่น
ไหนคะ
คลองบางหลวงโอ้โหเห็นไหม
อันนู้นใหญ่ๆเข้าไปลึก
ป้อมวิชัยประเสริฐใช่ไหม
เข้าไปข้างในลึกๆนั้นใช่ไหม
ไอ้นั่นละเป็นคลองไม่ใช่คลองนะมันใหญ่นะ
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่จนปัจจุบันมาเรียกว่าคลองบางกอกใหญ่
อืม
มันมีคลองบางกอกน้อยมันเล็กกว่าอยู่ทางแถวศิริราช
อ๋อตรงนู้นบางกอกน้อย
ใช่แล้วมันอ้อมกันมาเนี่ยมาโผล่ตรงนี้
ค่ะ
สมัยโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น อีตรงเนี้ยแถวท่าเตียนมันไม่เป็นแม่น้ำหรอก
ค่ะ
พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาองค์ไหนก็บอกลืมไปแล้ว
อืม
สั่งขุดแล้วก็เรียกว่าขุดลัดไง
อ๋อ
ลัดเนี้ยเราต้องมาจาก ปากคลองบางกอกน้อย
ทางนู้น
พายเรือตามหาบัวลอยจนเหนือพี่ย้อยโซไกลเพลงอ่ะ
อะไรอีกแล้วพ่อเพลงอะไรอีกแล้ว
เพลงบางกอกน้อย
พ่อเพลงอีกแล้วบางกอกน้อย
แล้วมาเข้าไปกว่าจะมาโผล่บางกอกใหญ่ได้นะเกือบวัน
อ๋อ
และไอ้ตรงนี้นะตรงนี้ที่เรือเนี่ยลุงจะจอดเนี่ยสมัยก่อนเป็นแพขายของหมดเลย
เหรอคะ
เขาขายของคือคนเนี่ยกรุงศรีอยุธยาแต่ก็มาอยู่กรุงธน
อืม
คนกรุงธนก็มาชุมนุมอยู่ตรงนี้
อืม
เรือก็มาอยู่ตรงนี้เป็นตลาดน้ำใหญ่ที่สุดเลยแห่งแรก
ปากคลองบางหลวงเริ่มตั้งแต่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดที่ตั้งของป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งเป็นที่ตั้งกองทัพเรือและภายในมีพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินอยู่ ป้อมนี้อยู่เยื้องท่าเรือปากคลองตลาดในปัจจุบันคลองบางหลวงที่ทางราชการเรียกขานว่าคลองบางกอกใหญ่ชื่อคลองอาจเกี่ยวเนื่องกับการที่มีพระราชวังอยู่ปากคลองสมัยกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงพระเจ้าแผ่นดินคือหลวงเมื่อมาอยู่ปากคลองบางกอกใหญ่จึงกลายเป็นคลองบางหลวง คลองบางหลวงจัดว่าเป็นคลองที่มีความกว้างใหญ่กว่าคลองที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเพราะเป็นทางออกของแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิมก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดบางกอกและเป็นแหล่งขนสินค้าที่มาจากปากใต้ที่สำคัญในบริเวณนี้ยังเป็นด่านภาษีในสมัยกรุงศรีอยุธยา